ที่นี่คือเมืองเซินเจิ้นประเทศจีน กลางสายฝนโปรยปลายในบ่ายวันหนึ่ง รถโดยสารประจำเมืองจอดเทียบป้าย ผู้คนต่อแถวรอขึ้นรถอย่างเป็นระเบียบ ก่อนที่ล้อจะหมุนและมุ่งหน้าไปยังจุดหมายต่อไป เป็นกิจวัตรธรรมดาธรรมดาที่เห็นได้ทั่วไปในเมืองใหญ่ แต่สิ่งหนึ่งที่ต่างออกไปคือบนท้องถนนปราศจากควันเสียคละคลุ้ง ชาวเมืองรายหนึ่งระบุว่ารถโดยสารเหล่านี้แทบไม่ปล่อยควันพิษ ไม่เหมือนรถบัสเครื่องยนต์ดีเซลที่เขาขึ้นในสมัยก่อน ตั้งแต่ปี 2017 เป็นต้นมารถโดยสารประจำเมืองเซินเจิ้นถูกเปลี่ยนให้เป็นรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมด เป็นที่แรกในโลกที่ทำได้สำเร็จ เมืองอื่นในจีนก็กำลังทยอยเลิกใช้รถสาธารณะเครื่องยนต์ดีเซล และเปลี่ยนเป็นรถยนต์ไฟฟ้าให้สำเร็จภายในปี 2025 เช่นกัน ความสำเร็จที่เกิดขึ้นในเซินเจิ้นคือภาพสะท้อนความยิ่งใหญ่ของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าในจีน